สุดบรรทัดเจนจบทิศ สู่ ถนนมิตรภาพ ช่วยย่นเวลาเดินทางกทม.โคราชจาก 10 เหลือ 3 ชั่วโมง ภาพ ถนนมิตรภาพ ถนนมิตรภาพหรือทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 2 แยกจากถนนพหลโยธินที่จังหวัดสระบุรี ผ่านดงพญาเย็น ชื่อเดิมว่าดงพญาไฟ ถึงโคราชเปิดเดินรถอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2500 นับแต่นี้ไปดินแดนที่ราบสูงอีสานที่ถูกปิดกั้นมานานนับศตวรรษก็เปิดสู่โลกสมัยใหม่ วันที่ 10 กรกฎาคม 2501 พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ทรงเปิดถนนผืนนี้สู่ภาคอีสานท่ามกลางความคาดหมายว่าจะช่วยส่งเสริมเศรษฐกิจของภาคอีสานที่แร่นแค้นมานานให้เจริญขึ้น ถนนยาว 147 กิโลเมตร เชื่อมจังหวัดสระบุรีกับจังหวัดนครราชสีมา ย่นระยะเวลาเดินทางจากกรุงเทพมหานคร ไปจังหวัดนครราชสีมาจาก 10 ชั่วโมง เหลือประมาณ 3 ชั่วโมง ผู้คนพูดกันตลอดว่าสหรัฐอเมริกาช่วยเหลือประเทศไทยแต่ด้านทหาร นักการเมืองบางคนเลยเถิดไปถึงขนาดที่ว่า ทางหลวงนี้สร้างเพื่อให้เครื่องบินรบบินขึ้นและลงจอด นายอารีตันติเวชกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กล่าว ที่จริงแล้วทางหลวงสายนี้ทำให้สามารถส่งสินค้าจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือไปยังตลาดสินค้าต่างๆได้ ภาพ จอมพลป.พิบูลสงครามนายกรัฐมนตรีและเอกอัครราชทูตอเมริกันประจำประเทศไทย ทำพิธีรับมอบถนนมิตรภาพหรือทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 2 ในวันพุธที่วันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2500 ก่อนหน้าโคราชของเราและอดีตทูตสหรัฐแม็กซ์บิชอปได้เป็นประธานการเปิดส่วนแรกในเดือนกุมภาพันธ์ บิชอปกล่าวว่าประโยชน์ของทางหลวงสายนี้จะเห็นได้จากผลผลิตทางการเกษตรสดๆที่วางตามแผงตลาดในกรุงเทพมหานคร ไม่ใช่เรื่องเกินจริงที่จะพูดว่าบริเวณถนนมิตรภาพนี้กำลังค่อยๆเจริญขึ้นเหมือนยกป่าออกและเอาตึกมาวางบนถนน ถนนที่เรียกว่ามิตรภาพหรือทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 2 หรือทางหลวงสายสระบุรีสะพานมิตรภาพที่หนองคาย เขตแดนไทย ลาว เป็นทางหลวงที่ได้รับความช่วยเหลือจากรัฐบาลสหรัฐอเมริกาในด้านงบประมาณการก่อสร้าง เทคนิควิชาการในการก่อสร้างนับเป็นทางหลวงสายแรกที่ก่อสร้างถูกต้องตามแบบมาตรฐานการก่อสร้างทางหลวงทุกขั้นตอน และเป็นทางหลวงสายแรกของประเทศไทยที่มีผิวจราจรลาดยางแบบแอสฟัลติกคอนกรีต คณะรัฐมนตรีอนุมัติให้ตั้งชื่อถนนช่วงสระบุรีปากช่อง นครราชสีมาว่า ถนนสุดบรรทัด เมื่อวันที่ 10 ธันวาคม 2493 ส่วนถนนช่วงนครราชสีมาขอนแก่นอุดรธานีหนองคาย ได้รับการตั้งชื่อถนนว่า ถนนเจนจบทิศ ก่อนเปลี่ยนชื่อเป็น ถนนมิตรภาพ เมื่อวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2500 เป็นถนนสายหลักที่สามารถเดินทางไปสู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาพ จอมพลถนอมกิติขจรนายกรัฐมนตรีตัดริบบิ้นเปิดทางหลวงสายโคราชหนองคาย ถนนมิตรภาพหรือทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 2 เดิมที่ถนนมิตรภาพเป็นถนนแบบ 2 ช่องทางจราจรเท่านั้น แต่ปัจจุบันเป็นถนนแบบ 2-10 ช่องทางจราจร โดยมีการขยายถนนเป็นถนนแบบ 4 ช่องทางจราจรเมื่อสมัยรัฐบาลพลเอกชาติชายชุณหะวัณโดยในช่วงตั้งแต่ทางแยกต่างระดับ มิตรภาพทางรถไฟสายตะวันออกทางแยกต่างระดับตาลเดี่ยวทับกวาง หน้าโรงงานปูนซีเมนต์นครหลวงบางช่วง ทางแยกต่างระดับสีคิ้วตัวเมืองนครราชสีมา และในเมืองนครราชสีมาบางช่วงเป็นถนนขนาด 10 ช่องทางจราจร หลักกิโลเมตรของถนนมิตรภาพปัจจุบันเริ่มต้นกิโลเมตรที่0ที่จังหวัดสระบุรีซึ่งเดิมจะนับกิโลเมตรที่0จากกรุงเทพมหานครตามหลักกิโลเมตรของถนนพหลโยธิน ถนนมิตรภาพตลอดสายมีระยะทางทั้งสิ้น 508 กิโลเมตร แต่ถ้าหากนับเลขหลักกิโลเมตรตามถนนพหลโยธินจากกรุงเทพมหานครขึ้นมา จะมีระยะทางรวมทั้งสิ้น 615 กิโลเมตร ปัจจุบันถนนมิตรภาพตลอดสาย รวมทั้งส่วนที่ไปสะพานมิตรภาพไทยลาวด้วย ถูกกำหนดให้เป็นทางหลวงเอเชีย หมายเลข AH12 และเมื่อปี 2560 รัฐบาลได้อนุมัติโครงการทางหลวงพิเศษระหว่างเมือง สายบางปะอินนครราชสีมาหรือมอเตอร์เวย์สายอีสาน มีระยะทางรวมประมาณ 196 กิโลเมตรที่คาดการณ์ว่าจะเสร็จสมบูรณ์ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า เปิดใช้งานบางส่วนแล้วในช่วงสิ้นปี 2565 ที่ผ่านมา จะช่วยให้การเดินทางบนถนนมิตรภาพสะดวกสบายและรวดเร็วมากขึ้นกว่าเดิม